พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 73 มรรคมีองค์ 8 ตอนที่ 4
ฮ่า อากาศดีจังเลย อยากได้การ์ดพลังมรรคอันต่อไปแล้วสิ
เฮ้ย
ท่านหัวหน้าเกาะขอรับ ภารกิจต่อไปท่านจะให้การ์ดรูปอะไรขอรับ
คราวนี้ข้าไม่มีการ์ดให้ เจ้าต้องไปหาเอาเอง
หาจากไหนล่ะขอรับ
ก่อนจะไปตามหาการ์ดใบที่3เจ้าต้องเข้าใจก่อนว่า มรรคมีองค์8เมื่อย่อให้สั้นลง ก็คือข้อปฏิบัติที่อยู่ในส่วนของศีลสมาธิ ปัญญา การ์ด2ใบแรกที่เจ้าได้ไป คือสัมมาทิฏฐิมองเห็นตามความเป็นจริง และสัมมาสังกัปปะ คิดในทางที่ไม่โลภไม่โกรธและไม่เบียดเบียน อยู่ในส่วนของปัญญา การที่เราจะมีปัญญาได้ต้องมี3อย่างนี้สุตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟังและเรียนรู้ จินตามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการทบทวนคิดพิจารณาภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ
อ๋อที่ท่านอาจารย์อโมหะเคยสอนไว้
อื
สุจิภาฟังทบทวนปฏิบัติ
ม
ใช่แล้วส่วนการ์ดใบที่3ข้าบอกได้แต่ว่าอยู่ในส่วนของศีลเจ้าต้องไปค้นหาเอาเอง ว่าทำยังไงถึงจะได้มา
งานยากแล้วสิศิลา
ข้าไม่กลัวหรอกเรื่องยากๆเนี่ยท่านหัวหน้าเกาะบอกกติกามาเลยขอรับข้าพร้อมแล้ว
ภารกิจครั้งนี้ ข้าจะให้พวกเจ้าส่งตัวแทนมาแค่2 คน เพื่อไปจับคู่กับเด็กในเมืองอีก2 คนใครจะเป็นตัวแทนกลุ่มล่ะ
ข้าอยากไป
เอาอย่างนี้ จับไม้สั้นไม้ยาวใครได้ไม้สั้นคนนั้นคือตัวแทน
ฮึบ
เฮ้ย
ชโย ได้ไม้สั้นแล้ว เย้
ไม้สั้นเลย
กันกับเข็มทองไม่ต้องเสียใจ ข้ามีงานสนุกสนุกรอให้เจ้าทำอยู่
เย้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  พวกเราพร้อมสุดๆเจ้าค่ะ
แล้วไหนล่ะขอรับเด็กอีก2 คนที่จะมาทำภารกิจด้วยกัน
สุดแสบแสนแสบสองพี่น้องจะมาช่วยเจ้าทำภารกิจนี้
โธ่นึกว่าใครที่แท้ก็คนที่ถูกพวกเราหลอกนี่เอง
สงสัยจะยังไม่เข็ด
โอ้ยนี่พวกเจ้าเองเหรอ
เอาละเอาละ ไม่ว่าพวกเจ้าจะเคยผิดใจอะไรกันมาก่อน แต่ตอนนี้ต้องร่วมมือกันทำภารกิจให้สำเร็จ
เฮ้ยก็ได้ขอรับ
กติกาก็คือตามหาการ์ดรูปกระต่ายให้ครบ6ใบภายใน20นาที ถ้าทำได้สำเร็จภายในเวลา ข้าจะให้กระต่ายทองคำเป็นรางวัล
โอ้โห กระต่ายทองคำของรางวัลต้องเป็นของข้า
เฮ้ยเป็นของข้าต่างหากเล่า
ก็บอกว่าของข้าไง
โอ้ยแค่เริ่มต้นก็เห็นแววไม่ดีแล้วต้องทำภารกิจกับเด็กนิสัยเสียทั้งสองคนน่ะ
เอานะอาจจะไม่แย่ขนาดนั้นก็ได้นะศิลา
ระหว่างทางที่ค้นหาการ์ดกระต่ายให้สังเกตคำบอกใบ้ตามรายทางให้ดีๆ จะทำให้หาเจอเร็วขึ้น เริ่มภารกิจได้
ไปทางนั้นไปทางนั้นเฮ้ยต้องเจอแน่
ๆเจ้าปันรีบตามเจ้าสุดแสบแสนแสบไปกันเร็ว
เฮ้ยวิ่งอีกแล้วเหรอรอด้วย
บายบาย
อยู่ไหนนะการ์ดอยู่ไหนอยู่ไหน ฮ่านั่นสัญลักษณ์บอกใบ้นี่การ์ดกระต่ายต้องอยู่ในถังไม้นั่นแน่เลย
เบาๆสิสองคนนั้นยังไม่เห็นเราต้องรีบเอาการ์ดนี่มาเป็นของเราก่อนถ้าพวกเราหาเจอได้มากกว่ารางวัลจะได้เป็นของพวกเรา
โอ้จริงด้วยเจ้านี่ฉลาดมาก
ฮึบ โอ้ยดึงไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย เร็วๆสิพวกนั้นเดินมาทางนี้แล้วนะ โอ้ยพวกเจ้ามายุ่งอะไรกับของของข้าคิดจะขโมยอะไรอีกข้ารู้ทันนะ เปล่านะ ข้าแค่มาหาของที่หายไปอ่ะ ใช่สองคนนั้นต่างหากแล้วที่เป็นขโมยอ่ะมันขโมยเงินข้ามาซ่อนไว้แถวๆนี้ สองคนนั้นน่ะนะเป็นขโมย เย้ยระวังนะพวกนั้นต้องมาขโมยของท่านแน่ๆว่าไงนะข้าไปก่อนเดี๋ยวสิโอ๊ยตายแล้วแสบจริงๆขโมยของข้าไปจนได้นี่อย่าคิดว่าจะหนีพ้นนะเฮ้ย
ละ
เจอการ์ดกระต่ายตั้ง2 ใบดูสิเจ้าปัน
เย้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  บังเอิญจังเลยอยู่ดีๆก็หาเจอว่าแต่พวกฝาแฝดหายไปไหนแล้วล่ะ
ไปตามหาดูทางนู้นกัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยเปิดยาก
ไหนไหนมีการ์ดกระต่ายอยู่ไหม
เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแต่ฝุ่นอ่ะเย้ยไล่ตามมาโนดแล้วอ่ะทำไงดีทำไงดี เอา เย้ย
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
ฮะ อ๋อหาที่ซ่อนหลบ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 เห็นไหมฮะน้อยหลบเก่งนักนะคอยดูเถอะเจอหน้าเมื่อไหร่จะจับมาสั่งสอนให้รู้สำนึกเลย เฮ้ยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วออกมาได้แล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยออกไม่ได้ออกไม่ได้ เฮ้ย
เอาแย่แล้วสิต้องหาคนมาช่วยซะแล้วช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพี่ชายข้าทีพี่ชายข้าติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้อะ
คราวนี้จะโกหกอะไรอีกอะ
ข้าไม่ได้โกหกนะถ้าไม่มีใครช่วยพี่ข้าต้องหายใจไม่ออกตายอยู่ในถังแน่ๆเลยอะปั้นเรื่องเพ้อเจ้อหวังจะหลอกเอาเงินเราอีกแล้วสิคราวก่อนก็โกหกว่าพี่ชายเจ้าป่วยหนักข้าไม่เชื่อเจ้าแล้ว
ใช่อย่าไปฟังเด็กขี้โกหกเลยไปเถอะ
น้อยพวกหน้าปลาแห้งเน่าเอ้ยทำอย่างกับตัวเองไม่เคยโกหกอย่างนั้นนั่นแหละเฮ้ยแล้วไงล่ะพอข้าพูดเรื่องจริงก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี เฮ้ย ฮะ
โอ้ยโอ้ยเกือบตายไปแล้วไหมล่ะ
สุดแสบออกมาได้ยังไงเนี่ย
ข้าช่วยดึงออกมานะสิทีหลังก็อยากไปโกหกหลอกใครเขาอีกเข้าใจไหม
ข้าจะพูดอะไรก็สิทธิ์ของข้าอย่ามายุ่งนะ
ถ้าพวกเราไม่ยุ่งพี่ชายเจ้าคงแย่ไปแล้วที่เจ้าพูดอะไรไม่มีใครเชื่อก็เพราะเจ้าโกหกหลอกลวงชาวบ้านเป็นประจำนี่ไงล่ะผลของการพูดโกหกอะ
ใช่ เจ้าน่ะมีมิจฉาวาจาครบเลย ทั้งพูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เหมือนส้มซ่าสมัยก่อนเป๊ะ
ข้า หยุดนะข้าไม่อยากฟังข้าไปหาการ์ดกระต่ายต่อดีกว่า
การ์ดกระต่ายนี่นะเหรอข้าหาเจอแล้วตั้ง2 ใบ
ฮะ
ระหว่างทางที่มาหาเจ้านี่ละ
เฮ้
เอ้ย
ยทำไงดีอะพวกมันได้กาแซงหน้าเราไปแล้วอะ
ต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วล่ะเราจะเอาการ์ด2ใบนั่นมาเป็นของพวกเราให้ได้
แล้วจะทำยังไงล่ะ
โอเคโอเค พวกข้ามาคิดดูแล้วลำพังเราสองคนพี่น้องคงตามหาการ์ดกระต่ายสู้พวกเจ้าไม่ได้แน่ๆ
จริงด้วย พวกเราทั้งเด็กกว่าแล้วก็ตัวเล็กแค่นี้จะไปสู้รุ่นพี่แบบเจ้าได้ยังไงกันล่ะ
ข้าว่าเราแบ่งเป็น2ทีมทีมละ2คนดีกว่าแล้วแบ่งการ์ดกันคนละใบแยกย้ายกันหาคนละมุมเมือง
แล้วใครจะจับคู่กับใครล่ะเรื่องแบ่งการ์ดแบ่งทีมพวกข้าไม่มีปัญหาหรอก
ข้าคู่กับเจ้า
ส่วนข้าก็คู่กับเจ้า
ฮะนี่ข้าต้องไปกับเจ้าแสนแสบเหรอ
ก็ได้ตกลงตามนั้น
ฝาแฝดจอมแสบกำลังคิดแผนร้ายอะไรกันอยู่แล้วศิลากับเจ้าปันจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป
ขอเพียงใจนั้นไม่หวั่น ที่จะไขว่คว้าให้ได้ให้จำไว้คำหนึ่ง โอ้โห เย่ สู้สิอย่าท้อต้องไม่ท้อจะควักน้ำกำแพงกันลุยไปให้ไว้มุ่งหน้าต่อไป ล้มก็ต้องลุกลุกขึ้นสู้สู้ให้รู้เราทำได้ทำดีเท่านั้นตามมักของเรา อัสดางคิกมัก อัสดางคิกมัก อัสดางคิกมัก